กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกับช่องนอนก็จิเมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ย ไปดูความลับของทะเลนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะ ก่อนอื่นก็ต้องไปหารถก่อนเนาะ คันไหนดีรถคันนี้ นี่นะคะ รถคันนี้เอง หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่เราปิดไอคอนเล่นนะคะ แบบ มันมีหลายคนมาก ที่บอกว่าถ้าเปิดไอคอนเล่นมันจะเป็นยังไงอ่ะ แล้วก็ให้เรามาสอนปิดไอคอนด้วยนะ เราก็จะแบบเปิดประตูเข้าเปิดประทุน โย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  โยอึ๊บ แล้วการสอนครั้งนี้คือมันง่ายมากๆทุกคน หากทุกคนยังไม่รู้นะคะว่ามันง่ายแค่ไหนนะคะ ก็มาดูคลิปกับพร้อมเราเลย แล้วก็จะรู้นะ ไป ชิปเราจะใช้เจ็ตแพ็กนะคะ นี่ เนี่ย มีคนบอกเราเราก็ต้องมาทำให้นะคะ แล้วก็กดเข้าตรงเมนูนะคะ ก็กดตรงนี้ ก็เสพพรมมาเลยนะคะ ขึ้นไปนั่งเลย ขึ้นนั่ง ก็กดเข้าห้อง อ่ะเลื่อนเข้าไปเลยนะคะ เลื่อนเข้าไปเลยนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ตอนนี้นะคะได้เข้ามาแล้วเนาะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยใครยังไม่รู้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าอยากออกไปก็ใช้วิธีเหมือนเดิมเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนแค่นี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบายบาย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ วันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำภาพให้สวยแล้วก็ สอนปิดไอคอนด้วยนะคะ